ขอโทษถ้า AX คืออกการวิภากร ออกความเห็นปมดราม่า กุ้งพลอยขีดกลางศรราม กีดกันเจอลูก สงสารหัวอกคนเป็นแม่ จะดีจะชั่วก็แม่ ชี้ควรให้โอกาสได้เลี้ยงบ้าง จากกรณีดราม่า กุ้งพลอย กนิษฐ์รินทเปิดใจซัดเดือด หนุ่ม ศรราม อดีตสามี ว่าไม่แมนตะโกนด่าตนต่อหน้าลูก อารมณ์เปลี่ยน7วัน7อย่าง และยังกีดกันไม่ให้เจอ น้องวีจิ คนเป็นแม่ที่ทนคิดถึงลูกไม่ไหว ถึงกับบุกไปหน้าบ้าน นำของขวัญวันเกิดไปแขวนไว้ให้ลูก ทั้งนี้ การวิภากร ภรรยาร็อกเกอร์ชื่อดัง เสก โลโซ ได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าว สงสารเห็นใจ ในฐานะหัวอกคนเป็นแม่ โดยระบุว่าขออนุญาตออกความคิดเห็น กรณีคุณติ๊กและศรราม อาจจะขัดแย้งกับบอหลายคนแต่เราไม่ได้ติดตามนะ แต่เห็นเหตุการณ์ล่าสุด แม่ก็คือแม่ จะชั่วจะดีก็แม่เขา อารมณ์มาหน่วยกับผู้หญิงบ้าง ทราบว่าแต่ก่อนเคยทำผิดร้ายแรง แต่คนเรามันก็ปรับเปลี่ยนกันได้ ให้โอกาสเขาได้เลี้ยงลูกบ้างนะคะ สงสารทุกคนค่ะ ขอโทษนะท่านนี้อาจเรียกว่าเสือก จากคนเป็นแม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับการอาทิ เห็นด้วยทำไมต้องกีดกันซะขนาดนี้ สงสารติ๊กมาก ทุกคนเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ เข้าใจเลย ความรู้สึกของคนเป็นแม่เหมือนกันกอดกอบนะคะแม่การ และมีบางส่วนที่มุมมองต่างออกไปว่า ศรรามอาจจะยังไม่ไว้วางใจพฤติกรรมที่ผ่านมา ติ๊กก็ต้องอดทน ทำหน้าที่ของตัวเอง สร้างตัวให้ดีๆขึ้นเรื่อยๆลูก อยู่ในมือพ่อเขาและเขาก็ดูแลได้ดี ดีกว่าเปิดประเด็นเรื่อยๆ อย่าลืมทุกอย่างผ่านโซเชียลมันลดไม่ได้ พอเด็กโทรดูเองได้ จะยิ่งต่อไม่ติดจุด